และสีขาวครับผมได้ขึ้นเป็นม้าโยงขวานะครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงได้ใช้ม้าเทียมเรียงพล สีขาวจึงเดินเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวเอาขุนเข้ามาเก็บ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับ สีแดงกิน สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงยังกินต่อเนื่อง สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าไปจับเบี้ย สีขาวจึงใช้โคนขึ้นมาผูก ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวปูสามเบี้ยกลางกระดาน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงทิ่มสูง ฝั่งสีแดงทิ่มสวน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวดันเบี้ยริมลงมาอีกครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวจึงขยับเรือจับม้า ม้าสีแดงครับจึงขึ้นไปตีรุก ขุนสีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวถอยม้าครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนกินม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงทิ่มไล่โคน แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ กินเรือ สีขาวใช้เรือกินครับ สีแดงจึงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวใช้เรือจับโคน ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกไว้ จากนั้นสีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงจึงตีรุกครับ สีขาวจึงถอย สีแดงครับ เดินโคนเข้าไปรุก ตานี้สีขาวไม่ยอมเสียเรือนะครับ จึงเดินขุนผูกเรือไว้ สีแดงครับ เอาม้าขึ้นไป สีขาวจึงถอยม้านะครับ มากันโดนรุก ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวถอยหลบ และฝั่งสีแดง กิน รุก จน